เงื่อนไขการใช้เงินและการแลกเงิน digitalwallet แลกเป็นเงินสดนะครับมีดังต่อไปนี้ ผู้ที่จะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงิน หมื่น บาทผ่าน digitalwallet คือต้องเป็นคนสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เป็นบุคคลซึ่งมีรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท และมีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมๆกันทุกบัญชีแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท นี่จะได้ทุกคน ซึ่งคาดการณ์ว่าประมาณสัก ห้าสิบ ล้านคน จะใช้เม็ดเงินงบประมาณประมาณ ห้าแสน ล้านบาทนะครับ เงื่อนไขการใช้ หนึ่ง ต้องใช้หลักอำเภอว่าภายในอำเภอนั้น ใครอยู่ ภูมิลำเนาอยู่อำเภอไหนต้องใช้ในเขตอำเภอนั้น สอง ใช้กับร้านค้าที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น ร้านค้าขนาดเล็กก็คือร้านร้านโชห่วยทั่วไป ร้านสะดวกซื้อที่จะตั้ง stand alone หรือตั้งอยู่ตามเช่นในปั๊มอย่างนี้ได้ แต่ถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นะครับ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆไม่ได้ พวกบิ๊กขายส่งขายปลีกใหญ่ๆไม่ได้ ต้องรายเล็กเท่านั้น รายเล็กร้านสะดวกซื้อได้หมดนะครับ แต่ต้องอยู่ในเขตอำเภอที่ตัวเองสังกัด สองเนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วนะครับ ร้านค้า ที่ที่จะมีสิทธิ์เข้าโครงการ ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีรายได้นิติบุคคล รวมทั้งคนที่ค้าขายเป็นการส่วนตัวและเสียภาษีตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด อันนี้ก็มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับ เมื่อประชาชนใช้แล้วรอบที่หนึ่ง คนที่รับเงินดิจิตอลแล้วไปขึ้นเงินทันทีไม่ได้นะครับ ต้องใช้รอบที่สอง คนรับคนที่รับ คนที่รับเงินดิจิทัลรอบสองเนี่ยจากร้านค้าด้วยกันเนี่ยครับ รอบสองนี้ไม่จำกัดแล้วนะครับ ว่าสมมติร้านค้าเล็กนะครับ รับเงินมาจากประชาชนแล้วจะไปซื้อร้านอะไรก็ได้ละ นอกเขตอำเภอก็ได้ไปซื้อร้านใหญ่ก็ได้ไม่จำกัด แต่ถัดจากนั้นแล้วเวลาจะขึ้นเงินต้องรอบที่สองครับ คือผ่านการใช้สองรอบแล้ว จึงจะสามารถไปแลกเป็นเงินได้ ทั้งนี้การใช้จ่ายการแลกเงินจะอยู่ภายใต้ระบบที่เรียกว่าซูเปอร์แอปที่จะต้องจะเขียนขึ้นโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของรัฐบาล ซึ่งคาดว่าโปรแกรมอันนี้เนี่ยแผนเนี่ยจะเสร็จทันเดือนประมาณไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอน ซึ่งจะเป็นไตรมาสสามที่เปิดให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนร้านค้าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็การใช้จ่ายต้องภายใน หก เดือนนะครับ